สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Line Ranger กันนะครับ โดยในวันนี้อ่ะจริงๆอ่ะ เคอ่ะจะต้องมาทำคลิปเปิดกาชาหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เกม Line Ranger ได้อัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะ เป็นตัวละครแบบเออ crossover ก็คือจะเป็นของตัว เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะ ก็คือจะมีลูเดียสแล้วก็พวกไอ้นี้ตัวหูแมวที่เป็นเผ่าสัตว์ป่า แล้วก็มีซิลฟี่ แล้วก็ นานาโฮชินะ ซึ่งจริงๆอ่ะเคอ่ะไม่มีเพชรเว้ยทุกคน มีแต่ตั๋วประมาณร้อยกว่าใบ แต่ลืมถ่ายคลิป เพราะว่าทุกทีอ่ะเปิดสองร้อยใบสามร้อยใบไม่เคยออกเลย แต่ว่าพอพอเปิดไปประมาณห้าสิบใบอ่ะแม่งรูเดียสออก ก็เลยแบบช็อกเลย ช็อกซีดีมาเลยนานาโฮชิก็ออกด้วย ก็เลยแบบว่าวันนี้อาจจะมาแปลกๆก็คือเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวรูเดียสกันนะครับในการลง พี วี พี นะ ซึ่งตอนนี้เคนะก็ได้ทำการยัดกบจนถึงสองร้อยสี่สิบละ ตอนนี้ก็เหลือแค่ยัดเวลแล้วก็จับทำเป็นเก้าดาวโชว์ทุกคนนะครับ นี่แบบนี้เลย โดยเดี๋ยวเคนะขออนุญาตเออแนะนำ skill ของตัวรูเดียสก่อนนะเก้าดาวเคไม่รู้แต่ว่าไอช่องช่องตรงเนี้ยเคเคไม่เคยเคบอกไว้ก่อนว่าเคอ่ะไม่เคยทำเก้าดาวมาก่อนเลยทุกคน ซึ่ง คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปแรกเลยที่เคนะจะมีตัวละครเก้าดาว ที่แบบว่าใช้จริงจังใน ไอ ดี นะ ไม่นับตัวแจกฟรีนะ ซึ่ง skill ของรูเดียสนะครับ เคขออนุญาตเรียกแบบศัพท์ง่ายๆว่ารูเดียสสองแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นรูเดียสแบบเวอร์ชันใหม่ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัวรูรูเดียสแบบนี้ทุกคน เคไม่แน่ใจว่ายังเจออยู่ไหมนะ นี่รูเดียสแรกอาจจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งซึ่ง skill รูเดียสแรกค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่ามีมีการไอ้นี้ขัดขวางการฟื้นฟูเลือดแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้ skill นี้จะธรรมดา แต่ว่าไอ้ skill เนี้ยค่อนข้างจะไม่ธรรมดาตรงที่ว่าจะเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิเลย ก็คือจะทำให้เพื่อนเราอ่ะถือขึ้นนะครับสำหรับการเล่นทีมยื้อนะ แล้วก็มีการฟื้นฟูเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยต่อวินาที ซึ่งจะใช้ระยะเวลานานสุดคือ แปด วิเลย แล้วก็อันนี้ก็คือสร้างสะท้อนไอ้สะท้อน damage นี่เคไม่แน่ใจว่ามันได้ใช้จริงหรือเปล่านะ แต่ว่า skill ที่ โอ พี จริงๆก็คือจะเป็น skill ข้างบนเลยก็คือเพิ่มเลือดนี่แหละ เพราะว่าเคนาเล่นเป็นทีมถึกนะ พอมีรูเดียนปุ๊บแม่งก็ถึกกว่าเดิมแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ skill นี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะแบบใช้ใช้ มันจะแบบทำงานพร้อมกัน ซึ่งรวมๆก็เกือบ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่พอเป็นรูเดียสสองใช่ไหมทุกคน มันจะค่อนข้างจะอินเตอร์นิดนึงนะ โดยเฉพาะ skill แรกเนี่ยแค่กดปุ๊บก็คืออึ้งปั๊บเลย ก็คือแบบเป็น skill เนตมานะ มันแบบมันมันดีตรงที่ว่ามันมาถึงอ่ะมันสร้าง barrier อมตะให้เลยสี่วิแล้วก็ทำการเพิ่มเลือดตั้ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ แล้วที่เจ๋งกว่าใช่ไหม skill สองอีก โอ้โห ยกเลิกอมตะก็มียกเลิก buff ก็มีสร้างความเสียหายตั้ง สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรแรง แต่จริงๆมันจะมีแรงกว่านี้อีกตามที่เคยเห็นมานะ แล้วก็ skill สุดท้ายก็จะเหมือนกันเลย ก็คือมันจะเป็นขั้นเคไม่แน่ใจว่าเป็น hyper หรือเก้าดาวนะ ที่แบบจะสร้างความเสียหายประมาณ สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเคไปทำการยัดเวลเลยนะครับ อ้อ แล้วก็เดี๋ยวขอขอแนะ skill เพิ่มนิดนึง อันนี้จะเป็นในส่วนของความสามารถ อันนี้ก็คือมันจะแบบว่าเวลาเราเรียกรูเดียสไปใช่ไหม แล้วไอตัว passive ที่ทำงานขึ้นมา ตัวละครของฝั่งตรงข้ามมันจะสุ่ม มันจะทำให้การออกเรียกตัวละครเนี่ยช้าลงมากๆเลย ยัดเวลแบบ บอกเลยว่าไม่มีอะไรจะโม้ละ นอกจากว่ามีเก้าดาวเขาแล้วครับ <laughs> นี่กบเคเยอะมาก แต่พอยัดเก้าดาวไปแล้วอ่ะ คงจะไม่มี คงจะแบบไม่ได้ทำถึงขั้นว่าเก้าดาวแบบต้องเวลตันนะ คงจะเอาเวลหนึ่งมารีวิวแหละ ไม่มียัดเลยเหรอ งั้นก็ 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 งั้นก็นายเป็นเครื่องสังเวยไปซะ เฮ้ยไม่พอว่ะ สักครู่นะ สักครู่ทุกคน กบหมด จริงเหรอ เอ้ยยังมีอยู่ ไป เฮ้ย นี่ถ้ากบไม่มีนี่บอกเลยหน้าแตกนะเว้ยแม่งรีวิวเรื่อยไปแทบตาย ได้เวลาทุกคน สองร้อยสี่สิบ คือแบบพอ พอแบบมีโอกาสได้แบบ เออมาสัมผัสรูเดียสหนึ่ง รูเดียสสองปุ๊บชีวิตก็คือแบบมันค่อนข้างจะทำให้ทีมเคเล่นง่ายขึ้นเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเคจะมาอัปเดตทีมให้ทุกคนเห็นด้วยนะในการลง พี วี พี ว่าตอนนี้ทีมเคมีตัวละครอะไรบ้าง คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะมาก นี่ เก้าดาวทุกคน เค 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 เคไม่แน่ใจนะว่าในส่วนของไอตัวความสามารถตรงนี้ควรเลือกเป็นอะไรดี แต่ว่าเคขออนุญาตเน้นเป็นพื้นฐานก่อนนะ เพราะว่าส่วนมากเขา เขาจะเน้นใช้ไม่โล่ ไม่โล่ต้านทานอ่ะ ก็เป็นแบบฟื้นฟูแร่ธาตุอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเคแบบรอประมาณแบบว่า top เซิร์ฟเขาอ่ะ เออ เอาตัวละครมาเซตก่อนแล้วเดี๋ยวเคค่อยไปเช็คทางอีกทางนึงนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่ามีตัวรูเดียล่างสองแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะจัดเซตอะไรดีนะ อันนี้เคแนะนำเลยก็คือเราใช้เซต เซต TikTok ได้ก็คือเป็นเซต เซตฟรีนะฮะ เรากดเข้าไปก่อน เซต เซตแรกเนี่ยแนะนำเป็นง่ายสุดเลยนะ ก็คือคาถานี่แหละ คาถา คาถาลดแร่ พยายามถ้าเป็นไปได้นะฮะ ไอ้ ไอ้ไม่ใช่คาถาลดแร่ให้พูดผิด คาถาที่แบบช่วยทำให้ เออ summon รูเดียได้เร็วขึ้นน่ะ ถ้าเป็นไปได้อะเลือกเปอร์เซ็นต์สูงๆไว้ก็พอนะ แต่ว่า ไอ ดี เค อะค่อนข้างจะ เออ ค่อนข้างจะแย่นิดนึงในการ ในการสุ่มได้คาถานี้ขึ้นมานะ ถ้าเป็นไปได้อะ ถ้าสมมุติว่ามีคาถาตรงเนี้ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือ โอ พี มาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะ คือ คือค่อนข้างจะดีเลย ยัดไป แล้วก็อันที่สอง ไอ้รูปโล่ตรงเนี้ยก็คือเป็นรองเท้าลดแร่นะ ยิ่งอัตราลดแร่สูงจะยิ่งดีมากนะครับ อันที่สามเนี่ย เคเห็นใน TikTok อ่ะเขาจะใช้เป็นกระเป๋าเลือดกัน ก็คือทำให้รูเดียถึกขึ้น เคเช็คก่อนนะว่าเคมีกระเป๋าเลือดไหม เฮ้ย ไม่มีเหรอ จริงจังไหมเนี่ย เอาทุกคนเคไม่ได้เอากระเป๋ากระเป๋าฟรีมาว่ะงั้นเคขอลักไก่หน่อยละกันนะช่วงนี้เคไม่ได้ใช้นี่เลยอ๋อนี่ก็มันเป็นรถอัตราหลบหลีกว่ะ เอาแล้ว ขอขอดูหน่อยตอนนี้รูเดียรถแรกเท่าไหร่วะโอ้พันสองใช่ไหม เนื่องจากว่าเคนะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกระเป๋าที่ทำให้แบบเป็น stat เพิ่มเลือดอะเคอยาก insert มากเลยแต่ว่าเคจำไม่ได้แล้วว่ากระเป๋ามันเป็นสัญลักษณ์ยังไงนะแต่ว่าเอาเซตเคไปใช้ได้แล้วครับมันจะเป็นเซตโคตรโคตรแม่รถแรกเลยคือการันตีว่าได้ใช้รูเดียสสแปมใน พี วี พี พี วี อี แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลดแรกเหลือแปดร้อยอะทุกคน <laughs> อันนี้คือตัวรูเดียสเฉยๆนะนี่ยังไม่รวมกับการที่ว่าจะต้องเอาเอาไปลง พี วี พี แล้วแบบว่ามีพวกแบบสมบัติของคีอะก็คือแบบเวลาลงเราลงด่านในเรื่องอะมันจะมีสมบัติที่แบบช่วยเพิ่ม buff เพิ่มเอฟเฟกต์ด้วยนั่นของเราตั้งเยอะตั้งแยะ เอ้ยขอขอขอลอง adjust เวลหน่อยนะมันจะได้แบบถึกๆหน่อย มีกบด้วยแต่ว่าคีอาจจะไม่ได้ใส่นะ ลีโอนาร์ดลีโอนาร์ด ยัดเวลหน่อยนะครับโอ้มีอันเดียวเองเออแปดสิบก็โอเคเคไม่อยากเอาแบบตัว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 แบบตัวตัวอื่นมาย่อยมาย่อยเล่นอ่ะเพราะว่าเคยังทำเวลตันไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เพชร เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาแล้วครับขออนุญาตอัปเดตทีมสักครู่นะตอนตอนที่เคอยากมาลองเปิดกาชาเล่นๆใช่ไหมของตู้ของไอ้เนี่ยเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอ่ะเคได้ตัวละครตัวนี้มาด้วยชีวิตค่อนข้างจะดีขึ้นเยอะมากเลยก็คือดาวินชีนะครับ <laughs> เคอะเคไม่แน่ใจนะเพราะว่าช่วง ว่าว่าถ้าสมมติว่าเราเคมาเปิดได้ดาวินชีตอนนี้แล้วอ่ะควรทำเป็นสองร้อยสี่สิบดีไหมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเคจะเน้นใช้ร้อยสี่สิบไปก่อนเพราะว่า เผื่อแบบมีตัวละครใหม่แบบโคโลโบใหม่แบบว่าถ้าไม่ใช่เป็นแบบ collab ก็แบบเป็นโคโลโบแบบจริงๆเลยอ่ะ แล้วก็แบบค่อยมาทำเป็นสองร้อยสี่สิบอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็คือเนี่ยก็คือแบบเอามาเน้นก๊อปปี้ได้อย่างเดียวเลย แล้วก็ตัวเดิมๆนะฮะก็คือจะเป็นตัวของท่านไอนะครับ อันนี้คือกะจะไม่ได้ทำเก้าดาวแล้วก็สองร้อยสี่สิบนะเพราะว่าเอามาเปิดโลกอะมาตะแล้วก็เอามาชะลอตัวบินเฉยๆแล้วก็ตัวแท้งของทีมเคนะที่แบบเล่นทีมหลักก็คือจะเป็นยังเป็นอาเบโดนะเนื่องจากว่าไม่มีตัวละครแท้งตัวไหนที่แบบเลือดเยอะมากกว่าอาเบโดละเพราะว่าตั้งแท้งมากเลยเซตตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมีแผนจะทำอาเบโดเก้าดาวก่อนแต่ว่าลูเดียสมาก็เลยทำลูเดียสก่อนเพราะว่า skill ลูเดียสแม่ง buff เลือดได้โกงมากอาเบโดมันจะได้ยิ่งถึกขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวตัว damage ก็จะเป็นบักกี้ <laughs> ต่อยต่อยที่หัวแตกเพราะว่า stun ด้วยนะครับ <laughs> ก็ชอบบอกเลย คือแบบตอนคือแบบเซตทีมหลักอะโคตรลงตัว ส่วนทีมรองอะกำลังอยู่ในช่วงปั้นนะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าก่อนหน้านี้ที่แบบจะเป็นอีเวนต์ของตัวลูเดียสอะก็คือมันจะเป็นอีเวนต์สิบปีแหละ แนะนำว่ามิกุเนี่ย ถ้าถ้าใครไม่มีเจมไม่ไม่มีตัวเอ่อทำสาบให้ฝ่ายตรงข้ามแม่งกลายเป็นแบบเป็นเป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้อะแนะนำว่าทำมิกุเก้าดาวไปเลยนะฮะ ตอนนี้เคนะก็กำลังอยู่ในช่วงปั้นมิกุให้ก็ให้ถึงเก้าดาวอยู่ นานาฮูชิเนี่ยส่วนตัวก็คือตอนแรกอะเคอะคิดถูกจริงๆก่อนที่แบบเคจะมาดู tier list อะว่าแบบตัวละครมันอะน่าจะกระจอกมากแน่แต่ว่าทุกคนเข้าใจแหละนะที่เคใช้เพราะว่าทีมเคมันกระจอก <laughs> คือมันไม่มีตัวตัวไม่ไม่มีตัวรองไหนดีกว่านานาโฮชิแล้วนะตอนนี้นะฮะ ก็เลยแบบเอานานาโฮชิมาช่วยเซตเพราะว่า skill เข้าๆมันก็มีพวกแนวแบบสร้าง barrier ได้เหมือนกันเอาไว้แบบ เออกันแถวหลังแถวหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็แถวกลาง แล้วก็มีมี buff ที่แบบแนวแบบเออต่อต้านการ summon ของฝ่ายตรงข้ามด้วย ก็คือแบบอย่างน้อยก็ช่วยชะลอให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะเออเรียกตัวละครมาได้ช้าลงนะ แล้วก็ตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะดีสำหรับคีอ่ะก็คือจะเป็นในนี่ เจไอตัวแซลลี่ตัวเนี้ยถ้าใครแบบนึกไม่ออกว่าเวลาใช้งานมันอะลักษณะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมให้นึกถึงตัวบอสคีอะ บอสคีอะก็คือมันจะแบบดันศัตรูไปด้านหลังใช่ไหม แต่แซลลี่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างจะ safety ในการใช้ skill เหมือนกันคือ skill มันก็คือดันศัตรูไปด้านหลังเหมือนกันแต่ว่ามันจะดีกว่าบอสคีตรงที่ว่าแซลลี่ตัวเนี้ยแม่งจะอยู่แถวหลังไม่ได้อยู่แถวกลางของบอสคีถ้าอยู่แถวกลางอ่ะก็คือบอสคีแม่งจะโดนตีง่ายมากแล้วแบบบอสคีทีมทีมของเคก็คือเคเซตเป็นแบบบิวธรรมดาไว้แม่งโคตรกระจอกเลยก็เลยแบบว่าพอเจอฝั่งตรงข้ามที่โหดๆใช่ไหมแม่งต่อยทีบอสคีเคไปคุยกับล่ามะม่วงเลย ก็เลยแบบเอาแซลลี่นี่มาค่อนข้างจะแบบอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วแบบพอดันศัตรูไปเรื่อยๆก็คือ easy win เลย จริงๆไอตัวเนี้ยเคบอกเลยว่าโหดมากนะแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจเคหน่อยนะว่าเคไม่มีไม่มีกบกบ hyper จนถึงสองร้อยสี่สิบอะ คือถ้าคือถ้าทำตัวนี้ขึ้น hyper ได้เมื่อไหร่อะร้อยสี่สิบก็ก็โอเคเลยนะเพราะว่ามันคือแทงที่ดีที่สุด ในเกมในเกมมั้งเคขอไม่นับไอตัวตัวบาวที่เป็นบาวบาวบาวจากคิงดอมอะไอหน้าไอหน้า โอ พี เกินไอหน้าน่าจะเป็นตัวที่เลือดเยอะมากแต่ว่าถ้ารองลงมาก็คือตัวนี้เลย เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเคไปโชว์ พี วี พี ทุกคนดูนะครับคลิปนี้มันอาจจะดูแบบนานๆหน่อยนะเพราะว่าแบบอยากอยากจะแบบมาอัปเดตจริงๆเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเกมนี้มานานมาก ทีมแรกก็ชิวๆแหละคือแบบ rank เกมมันสบายๆหน่อยนะเพราะว่าเคถ่ายในวันจันทร์ซึ่งมันเพิ่งจะ re-rank เมื่อวันอาทิตย์ จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวละครโอ้โหรูเดียสองร้อย สองร้อยสองสองร้อยยี่สิบสองร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วเคจะใส่เซตลดแร่เพื่ออะไรวะตั้งสามตั้งสองเซตคือคือเคอะไม่คิดเว้ยว่าไอเซตลดแร่อะมันจะมันจะลดมันจะมันจะลดมันจะลดมันลดให้เหลือเออแปดร้อยใช่ไหมแต่ว่าไอพวกสมบัติในการที่ว่าเคอะไปเล่นเนื้อเรื่องผ่านทุกด่านอะมันก็ช่วยลดแร่ด้วยนะเว้ยแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะลดขนาดนี้ โอ้โหลง พี วี พี ด่านแรกคือโคตรสบายอะ Silver สองตึงๆ เอมิเลียนะมาดูกันจริงๆมันจะแบบง่ายมากเลยอ่ะอาจจะไม่ต้องใช้ตัวละครจากกิลแล้วก็ไม่ต้องใช้ item เลยก็ได้ คืออาเวโดอ่ะเคไม่แน่ใจนะว่าถ้าเคทำเก้าดาวแล้วอ่ะแร่ตัวแร่อ่ะมันจะแบบจากพันหนึ่งอ่ะจะเหลือประมาณแปดร้อยไหมเพราะว่าแร่ประมาณพันหนึ่งนี่คือแบบไอ้เหี้ยอัญเชิญยากมากเคเคแบบเคเคแบบเคพูดตรงๆเลย คือเคพูดตรงๆก่อนเลยนะ เคไม่รู้ว่าสัปดาห์เนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เคอะกดสุ่มมาใช่ไหม ไม่เคยไม่เคยรู้สึกว่าผ่านง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย คือคือมันจะเจอตึงๆเลยเว้ยอันนี้นี่เจออันนี้นะเจออันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนะว่าเจอทีมเนี้ยมันจะเป็นยังไง จริงๆจริงๆมันมันมันรู้ผลตั้งแต่ทีมเคมีมีเก้าดาวกับสองร้อยสี่สิบเกือบ full team แล้วอะแม่งแบบค่อนข้างจะโกงมาก แต่จริงๆอะเคก็ไม่คิดนะเพราะว่ารูเดียสรูเดียสหนึ่งอะใช้แร่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าอุ้ย เอาแล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าจะได้ใช้ item ไหมอันนี้เจอตึงละ ว้าวุ่นละ ทำไมรูเดียสคีไม่ติดโล่เลยวะเก้าดาวทีรูเดียสคีใส่โล่มานะโล่ต้านทานเหมือนเหมือนกับบาวบาวบาวเก้าจุดห้าปีอะ โอเค ดันกลับเลย เนี่ยมันดีเนี่ยพอหลังจากคีมีดาวินชีอ่ะก็คือแบบแม่งแม่งแม่งค่อนข้างจะเจ๋งมากเลยทุกคนคือแบบว่า ดาวินชีแม่งก๊อปฝ่ายตรงข้ามมาหมดเลยอ่ะหลังๆก็เลยแบบเล่น พี วี ชิลมากแต่แบบพอเอารูเดียสอะมาปั๊บเลือดใช่ไหม ดาวินชีเคอยู่ได้นานมากขึ้นอ่ะก็เลยแบบสบายๆเลย ทีมนี้เกือบแพ้นะเอาตรงๆเลยถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ใช้ item อ่ะแพ้ คืออยู่ดีๆอ่ะเนี่ยมิกูเมื่อกี้ทุกคน skill มิกูที่ว่าอยู่ดี summon ทีมเคทั้งทีมแม่งกลายเป็นกลายเป็นดนตรีอ่ะนั่นแหละค่อนข้างจะแบบดีนิดนึงถ้าสมมติว่าเราไม่มีแบบเกมมืด ไม่มีตัวละครอะไรที่แบบว่าเป็นสาย summon เลยก็คือแบบเอ้ยเขาเรียกไม่เขาไม่เรียกสาย summon ไม่มีตัวละครอะไรที่แบบสาบให้ตัวให้ตัวละครทีมเราอ่ะมันดูกระจอกลงอ่ะก็คือแบบมิกูนี่แหละตอบโจทย์สุดละ อีกสองตาทุกคน รอบนี้มีบาวอาดูบิทด้วย แต่คิดไม่รู้นะว่าบาวอาดูบิทเขาแบบ set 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 build ไว้แบบจริงจังหรือเปล่า ถ้าแบบใส่ใส่ของ full เหมือนอาวิโดเฮียก็ถึกอยู่นะอาดูบิทอะแถมมันมี skill แต่มี skill summon ด้วยโคตรน่ารำคาญเลย เนี่ยดูทุกคนมิกูอะแม่งสาบสาบเคทีนี่คือแบบเป๋เลยนะเว้ย สาบทีคือเป๋อะ เอาโชว์นะทุกคนอยากชนะไม่ใช่หรอกมันได้แต้มเยอะ เฮ้ยคีรีคือกดน้ำแข็งไปแล้วเหรอ สบายสบายแล้วทุกคน คือแบบมีมีลูเดียสกับมีลูเดียสกับดาวินชีคือชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยครับทุกคน แล้วก็อาเวโดอ่ะเลือดตอนนี้มันแบบเคไม่แน่ใจว่าสสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกกับหนึ่งร้อยล้านอ่ะมันจะแบบว่าบวกเพิ่มไปเท่าไหร่ก็คืออาเวโดเคถึงมากเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีตัว beta ที่แบบเป็นตัวแท้งที่แบบเขาใช้กันประจำอ่ะก็คือแบบเลือดจะเพิ่มขึ้นอีกสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องใส่แบบ set item ด้วย set item set item จริงๆอ่ะมันก็บวกบวกประมาณบวกประมาณร้อยสองร้อยเอง มาแต่สุดท้าย ไม่คิดอุ้ย เป็นระบบการอันนี้ด้วยซ่อนซ่อน ranger ขอให้ไม่เจอทีมโหดนะสาธุ <laughs> อุ้ยสิบห้านาทีเลยเหรอ ถ้าเคอัพคลิปนี้แล้วแบบระยะเวลามันเยอะอะยังไงทีก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าแบบเวลาแบบอัพคลิปเยอะๆอะส่วนตัวเคก็แบบว่าไม่ไม่ได้มีเวลาดูเยอะขนาดนี้นะ เอาละเริ่มมาวุ่นละ แม่งมีบาวแม่งบาวแทงด้วย อุ้ยเซตทีไม่ทันว่ะ เซตทีไม่ทันจริงจังเลย อุ้ยแม่งมีนาฬิกากับบาวไอเนี่ยบาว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 อัศวินอะ โอเคทุกคน เอ้าเกม <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> เกมค้างมาแล้ว <laughs> เออแม่จ๋าอย่างเราให้มันอาจจะเป็นการปิดคลิปแบบแปลกๆนะเพราะว่าเคนะเล่นผ่าน emulator ทุกคน สภาพก็จะประมาณนี้นะ <laughs> เจอทีมตึงเกินเล่นซะคือเล่นซะอีบูเคค้างเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ยังมีอะไรมารับชมยังไงก็สามารถกดติดตามช่องเคนะใน YouTube ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย <laughs>